สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกด
ไลนะคะโอ้โห
Like นะครับ
วันนี้เวลาผ่านไปเร็วนะคะ เดินทางมาถึงวันพฤหัสแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใกล้จะถึงช่วงปลายสัปดาห์อีกแล้ว
ถูกต้องค่ะช่วงพฤหัสแบบนี้นะคะอย่างที่เราเกริ่นกันไปเมื่อวานแล้วล่ะวันนี้ดีไซน์ไร้สาระของเรานะคะ
นะ
มีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆ
แน่นอนเลยก็เอามาฝากกันในช่วงที่จะใกล้เทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะฮะแบบนี้นะฮะก็อาจจะมีท่านผู้ชมบางท่านนะฮะหรือหลายท่านที่
มาฝากกัน ค่ะ
อาจสนใจอยากจะตกแต่งบ้านใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็มาลองดูไอเดียจากเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ได้นะฮะ
ใช่แล้วซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะ หรือว่า
ซื้อเป็นของฝากเลยเหรอฮะเขามีปกติผมเห็นแต่ก็ฝากขนมผลไม้อะไรต่างๆเหล่านี้หรืออย่างเป็นเหล้าเป็นเครื่องดื่มอะไรเนี่ยของขวัญปีใหม่นี่ซื้อเฟอร์นิเจอร์แจกเลยเหรอฮะ
เฟอร์นิเจอร์ค่ะ คือรู้ว่า อุ๊ย เพื่อนชอบอะไรเก๋ๆงี้
โอ้
ซื้อไปฝากเป็นตั้ง อ้าว มีจริงๆนะ
เดี๋ยวผมรอน้องมีนซื้อโซฟามาให้ผมสักชุดหนึ่งนะ
อาจารย์ค่ะ แค่ตู้โชว์เล็กๆได้ไหมคะ โซฟาจะใหญ่ไปนิดนึงนะ
กลัวจะได้แค่ลิ้นชักเลยฮะ
ให้ลิ้นชักก่อนเดี๋ยวไปซื้อตัวตู้เองได้ไหม อ่ะ วันนี้เนี่ยมีให้ติดตามกันอย่างแน่นอนเลยค่ะกับดีไซน์ไร้สาระนะคะ
ครับ
บางคนอาจจะมีไอเดียดีกว่าที่เรานำมาฝากก็ได้
เอาไปต่อยอดได้เลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
อ่ะ อย่ารอช้าเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้าค่ะ
ช่วงหน้าครับ